Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก๊อฟจะมาทำ random ให้เพื่อนๆเล่นกันนะคะ พอดีไปทำบุญมาแล้วเนาะ ไปบริจาคโลงศพแล้วก็บริจาคข้าวสาร ผักอะไรพวกนี้นะคะ ให้กับผู้ยากไร้นะ แล้วก็ให้ที่วัดอนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ เอาบุญมาฝากทุกคนด้วยเนาะ แล้วก็ขอบคุณกัลยาณมิตรลูกดวงทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ร่วมบุญกับก๊อฟเยอะมากๆนะคะ ยอดเบ็ดเสร็จแล้วรวมๆประมาณนะคะ สองหมื่น กว่าบาทนะ ถือว่า ถือว่าเป็น เป็นเงินก้อนที่แบบใหญ่พอสมควรนะคะ สำหรับก๊อฟนะที่มีลูกดวงมี เอฟ ซี มีกัลยาณมิตรนะคะ ที่ร่วมบุญไปมากขนาดนี้นะ อันนี้คือยอดที่บางส่วนไม่ได้แจ้งสลิปก๊อฟไปด้วยนะ ก็คือส่วนใหญ่เนี่ยจะโอนเข้ากับทางศาลเจ้าเลยอยู่แล้วนะคะ ก็จะมีแจ้งสลิปมาให้ก๊อฟลงแผ่นทองเพื่อทำพิธีกรรมให้อะไรประมาณนี้ด้วย แต่บางส่วนนะคะที่มีแบบร่วมบุญแล้วแต่ไม่ได้แจ้ง ไม่ได้แจ้งยอดไปอะไรไปก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ ที่ได้ร่วมบุญกับก๊อฟในครั้งนี้นะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆท่านนะ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีบุญครั้งต่อไปยังไงจะแจ้งกัลยาณมิตร เอฟ ซี ทุกๆท่านอีกนะคะ ก๊อฟจะทำ random ในหัวข้อ เขาคนนั้นนะคะ เขา move on จากคุณได้แล้วหรือยังนะ แล้วความรู้สึกของเขายังคงเหมือนเดิมหรือเปล่า มาดูกันนะคะ เดี๋ยวก๊อฟขอขยับกล้องแป๊บหนึ่งนะ นะคะ มาดูพร้อมกันนะคะ ว่าเขาคนนั้นนะคะ เขา move on จากคุณได้แล้วหรือยังคะ โอ้ย โทษที ใบแรก สิบถ้วย จะปลิวไหมเนี่ย ลมแรง <laughs> อากาศดีมากนะคะ เจ็ดเหรียญนะคะ สามไม้เท้า แฮงแมน ไม่น่าจะได้นะ ถ้าไพ่ใบนี้มานะคะ ไม่น่าจะได้ หกเหรียญนะคะ เก้าถ้วย สองเหรียญนะคะ Lovers นะคะ ห้าเหรียญค่ะ Queen ถือเหรียญนะคะ และไพ่ใต้สำรับเป็น หนึ่งถ้วย ถามว่าเขา move on จากคุณได้แล้วหรือยัง ไม่มีทางได้แน่นอนค่ะ นะคะ ยังคงคิดถึงอยู่เลยนะ ยังมีความรัก ยังคงมีความมั่นคง ยังคงผูกพัน แล้วก็ยังคงยึดติดผูกติดอยู่กับคุณ ยังไม่ได้ลืมนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เพราะว่ากล้องเก็บไม่หมด ก็ขอขยับนิดนึงอะ ขยับขากล้องนิดนึงนะคะ พอดีเตรียมอุปกรณ์มาด้วยนั่นแหละค่ะ กะว่าเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะทำ เพราะเมื่อวานไม่มีเวลาเนาะ คนคนนี้จะบอกว่า เขายังคงรักคุณมากนะ แล้วที่สำคัญมันไม่ได้เป็นแค่ความรัก มันเป็นความผูกพัน มันเป็นความรู้สึกแบบ มีใจที่ยังคงมั่นคงต่อคุณ ยังไม่ได้ลืม แล้วก็ยังคงรอคอย คือสถานะคุณกับเขาไม่ว่าจะนิ่งกันไป เงียบกันไป หายกันไป เลิกกันไป ได้หมดนะคะ แต่แน่นอนสำหรับคนที่ไม่รู้ข่าวคราว หรืออาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาคิดยังไงกับคุณบ้าง นะคะ ให้คุณรู้ตรงนี้ไว้เลยนะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหากันมากแค่ไหนอะไรยังไงก็ตามแต่ แต่ว่า คุณยังคงอยู่ในใจเขาตลอด และแน่นอนว่าคนคนนี้เหมือนกับเขาจะมีการวนเวียนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ Infinity มันไม่มีวันสิ้นสุดกันแน่นอนอะนะ ความสัมพันธ์คุณเป็นแบบไหนก็ยังคงเป็นแบบนั้น เขารักคุณแบบไหนก็ยังคงเหมือนเดิม วันแรกรู้สึกกับคุณยังไง วันนี้เขาก็ยังคงรู้สึกกับคุณเหมือนเดิม นะคะ ไพ่สิบถ้วย ไพ่ ควีนถือเหรียญเป็นไพ่ของความมั่นคงเนอะ ไพ่ Six of Six of Coins นะคะ ไพ่หกเหรียญเป็นไพ่ของการอยากได้โอกาส อยากกลับมามอบโอกาส อยากกลับมาเติมเต็มซึ่งกันและกัน อยากกลับมาทำอะไรให้มันยุติธรรมให้มันถูกต้อง นะคะ การเป็นผู้ให้ผู้รับอาจจะไม่เท่า ไม่เท่าเทียมกัน ในเรื่องของจิตใจ การแสดงออก การกระทำ คำพูดใดๆก็ตามแต่ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะเพิกเฉย เย็นชา เฉยชา หรือเงียบหายไปเลย คนคนนี้ตอนนี้ยังคง ยังคงเป็นแฮงแมนขยายด้วย ห้าเหรียญนะคะ ยังคงรู้สึกเดียวดายอะ ต่อให้เขาจะมีคนอื่นหรือเขาจะไม่มีหรือยังไงก็ตามแต่นะ ทุกสถานะที่คุณมีประเด็นกันอยู่ แต่คนคนนี้เขายังคงมองว่าคุณเป็นความสุขของเขา เก้าถ้วยขยายไพ่สิบถ้วย คุณเป็นคนที่เติมเต็มในชีวิตเขา นะ เขายังคงมองคุณเหมือนคนในครอบครัว ยังคงเป็นภรรยาหรือเป็นสามีเป็นคนรัก ต้องใช้คำว่าเป็นคนรักนะคะ เพราะว่า ไพ่พลังงานอะ คือเป็นไพ่ของคนที่แบบจริงจังจริงใจนะ ถึงแม้ว่ามันแอบแฝงในเรื่องของการมีรักทางเลือกในบางคน ต้องบอกว่าในบางคนนะคะ อาจจะยังไม่ได้ชัดเจน หรืออาจจะ เป็นความรักที่มี มีช้อย มีตัวเลือกใดๆก็ตามแต่ หรือจะเป็นครอบครัวกันแล้ว จะยังไม่เป็นก็ได้ แต่ให้คุณรู้ไว้เลยว่าคนคนนี้ ยังคงไม่ได้หายไปไหนจากคุณ และยังคง move on จากคุณไปไหนไม่ได้ ยังคงยึดติดอยู่กับเรื่องคุณนะคะ แล้วก็รอคอย รอคอยการกลับมารักกันใหม่ รอคอยการกลับมาขอโอกาส นะ บางคนอาจจะจริงๆแล้วยังคงผูกพันนั่นแหละค่ะ แต่อาจจะมีระยะห่างกันด้วยระยะทางหรือ ระยะห่างกันด้วยแบบ เขาเรียกว่าบางคนใกล้กันแต่ก็ดูเหมือนห่างกันก็ได้ นะคะ มันเป็นความรู้สึกของคนที่ยังคงคิดถึงนะ ยังคงมั่นคง ยังคงรู้สึกดี แต่ตอนเนี้ยเหมือนกับต่างฝ่ายต่างนิ่ง ต่างฝ่ายต่างเงียบ บางคนถูกทิ้ง ถูกเท ถูกเงียบไปโดยที่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร เขาทำอะไร เขาเลิกกับคุณแล้วหรือยัง จะบอกว่าคนคนนี้ไม่เลิก นะคะ จะหายไปนานแล้วหรือจะเพิ่งหายไปหรือจะเพิ่งมีปัญหากัน คนคนนี้ก็ยังไม่ได้เลิกกับคุณ แต่เป็นการ separation กันชั่วคราวนะคะ เป็นการที่เหมือนกับว่า Hangman อาจจะหยุดนิ่ง นิ่งเงียบกันไปในความสัมพันธ์ก่อนชั่วขณะนะคะ แต่เดี๋ยวคนคนนี้จะมีการกลับมาขอโอกาสคุณแน่นอนเนาะ คนคนนี้คิดถึงคุณมากนะ คิดถึงแล้วก็อยากกลับมา อยากกลับมาขอโอกาส อยากกลับมาเริ่มต้นกันใหม่ อยากกลับมามีความสุขร่วมกันนะคะ ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง จริงๆแล้วถ้าคุณยังไม่ได้แต่งงานกัน ยังไม่ได้เป็น เป็นความรักที่ชัดเจนมั่นคง คนคนนี้อยากชัดเจนมั่นคงกับคุณด้วยนะคะ อยากแต่งงาน อยากมีเวลาช่วงเวลาดีๆด้วยกัน คนที่เข้ามาดูเนี่ยบางคนนะคะ มีแนวโน้มมีโอกาสที่เขาจะพาคุณไปเที่ยว พาคุณไปฮันนีมูน หรือมีโอกาสที่จะได้ไปอยู่กันสองต่อสองพักผ่อนนะคะ ไปทะเล ไปภูเขา ไปน้ำตก ไปตามแหล่งธรรมชาติ อะไรประมาณนี้ที่เขาจะพาคุณไปฮิล พาคุณไปเยียวยานะคะ แน่นอนว่าคนคนนี้ move on ไม่ได้เลย ใจยังคงยึดติดผูกพัน มันเป็น มันมากกว่าความรัก แต่มัน มันคือความรักแล้วก็ความผูกพัน มัน deep ลงลึกอะค่ะ นะคะ เอาหัว เขาเรียกว่านะ ไม่สามารถที่เอาคุณออกจากหัวได้นะ Hangman ยังยึดติด แล้วก็มีความ มีความผิดหวัง มีความเสียใจ มีความรู้สึกเดียวดายอะ เวลาไม่ได้คุยกันรู้สึกเหงา รู้สึกเดียวดายอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไรนะคะ ก๊อฟจะเป็นดู topic สั้นๆให้นะ ไม่ได้ดูดูยาวนะคะ ก๊อฟไม่ได้เอาไพ่ข้อความมาใช้ไพ่ Oracle ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง อีกสำรับหนึ่งแป๊บนึงนะคะ สำรับนี้ อ่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่ Oracle นะคะ อยากแนะนำอะไรคุณนะคะ ใบแรกนะคะ Wedding มาแล้วค่ะนี่ ไพ่แต่งงาน ใบที่สองนะคะ To Love ค่ะ ใบที่สาม This could be the one นะคะ และใบต่อมา Keep an open mind คนคนนี้จะบอกว่านะ คือเปิดมาใบแรกก็คือเป็นไพ่สิบถ้วย คุณกับเขาอนาคตมีโอกาสได้แต่งงานกันด้วย ถ้ายังไม่ได้แต่งกันนะคะ มีโอกาสแต่งงานกันนะ Helpful people นะคะ No need to worry ค่ะ Within the next few months นะคะ และ Not the right time ตอนนี้เวลานี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมก็จริง แต่ภายในอีกไม่กี่เดือนเนี้ยนะคะ คนคนนี้มีแนวโน้มมีโอกาสที่เขาจะกลับมา take action ในความสัมพันธ์ ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณและเขาดีขึ้น ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคือเป็นไปในรูปแบบที่แบบชัดเจนกันมากขึ้นนะคะ นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ยังคงมี passion ยังคงมีความรู้สึกดีๆ คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้มาเปิดใจคุยกัน คุณกับเขามีโอกาสที่จะได้แต่งงานกันเป็นครอบครัวกัน หรือบางคนแต่งงานกันแล้ว เขาก็จะกลับมานะคะ แล้วให้คุณรู้ไว้เลยนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลเทวดานางฟ้ากำลังช่วยเหลือคุณอยู่นะ ไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสเมื่อถึงเวลาจักรวาลจะนำพามาให้คุณเองนะคะ คนคนนี้จะกลับมาคืนดีกับคุณจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์มันเป็นรูปเป็นร่างดีขึ้นชัดเจนมากขึ้น หลังจากที่คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันไป หรือเงียบกันไป หรือหายกันไปไม่ชัดเจนยังไงก็ตามแต่นะคะ คุณและเขามีพลังงานการเป็นรักแท้ การเป็น True Love แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ใช่ของคุณนะคะ ให้คุณเปิดใจที่จะยอมรับ แล้วก็เรียนรู้ในทุกๆอย่างที่มันเกิดขึ้นเอามาเป็นประสบการณ์เนาะนะ ในการกลับมาครั้งนี้ให้คุณเชื่อมั่นนะคะ ว่าความรักของคุณน่ะ มันจะสามารถไปถึงฝั่งฝันที่ ที่มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะ ในการสร้างครอบครัว การใช้ชีวิตร่วมกัน การแต่งงาน การอยู่กินด้วยกันแบบมั่นคง ถาวร ถ้าคนที่แต่งงานกันแล้ว แล้วเขาหายไปจากชีวิตคุณ เขาก็จะกลับมาเป็น เป็นสามีหรือเป็นภรรยา เป็นพ่อหรือแม่ของลูกที่ทำหน้าที่ได้อย่างดีที่สุดนะคะ ให้คุณจงมั่นใจ คุณจงเชื่อมั่นนะ ก็ประมาณนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขแล้วกันเนาะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะคะ ฝาก Subscribe ไลค์ แชร์ให้ก๊อฟด้วยนะ สนใจดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์ lida underscore tarot เข้าไปได้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ